กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิขาสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกา มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสลเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ตั้งนะโมพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ เอตานิมยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ อสุกัฏฐาเน ทัพพิตานิ ภิกขุสังฆาสา โอโนทยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตา นิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลาย ซึ่งตั้งอยู่ณที่โน้นนั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเตสังโฆชานาตุ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้า บัดนี้ทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร มาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ สมเด็จพระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงว่า เป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล พระพุทธองค์ตรัสว่า ให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึง ฉะนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าจะสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่ประการใด ถ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซ ขอจงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว ก็จงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ ข้าพระเจ้าจักรู้ได้ว่า เป็นการสมควรแล้ว จะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปในกาลบัดนี้ อะยังปฐมภาโคมหาเถรัสสปาปุนาติ ส่วนที่หนึ่ง ย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อาวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันติ ส่วนที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่แล้ว ย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตามบรรดาที่มาถึงพร้อมกันทุกๆรูป ตลอดจนถึงสามเณร และอุบาสกอุบาสิกาด้วยเทอญ
กราบพระพร้อมๆกันอีกครั้ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกา อ่ะขอเชิญพี่น้อง ของใครฮะนี่ อ่ามาถวายประเคนหลวงพ่อเลย